อ้าว แหลกบอ ขอกราบสวัสดีผม เล่นเกมที่แม่งไม่อยากจะเล่นเลย เพียงแค่เล่นตรงนี้เท่านั้นแหละครับ อยู่ไหนวะ ไอเล่นเพลงอะไรดีวะ ซาโยนาระเล่นไปแล้วโอ้โหแม่งลำบากสัตว์แรงบีทุกเกมอะถ้าเล่นบนคอมเนี่ยเกมนี้แทปเตอร์เกมกรอบแล้วเกมเก่าแล้ว <sighs> พูดถึงก็ลืมไป <laughs> ลืมเปิดรายการด้วยเปิดรายการขอสวัสดีครับพ่องแม่มพี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการและซันนี่ทีวีโชว์อยู่ช่วงและแคตเตอร์กับเกม แท็บเตอร์ <laughs> เหนื่อยสัตว์ เล่นเพลงอะไรดีครับขันใจเล่นแล้ว เพลงซิกแพคเลย อ้าว เอ้ย เอ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้แม่ง13ลืมไป ต้องกดเล่นเกมฟรีเอา ขึ้นนี่ไง แล้วคุณดูนะครับตั้งปุ่มแล้วแม่งกดปุ่มไม่ได้ หรือว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่ถึงกดปุ่มได้ผมเองก็อยากจะรู้ ปึ๊บ ทดสอบเรียงได้หามันกดไม่ได้เนี่ย กดตรงคีย์บอร์ดแม่งมันไม่ติดด้วย ต้องใช้เมาส์กดโอ้โห เอาจอยมาเสียบแล้วก็กดเลื่อนแล้วก็กดได้ไหม เอาได้ยังทันอยู่อ้อ อ้าวไม่ทันละ เอา ดิ เอารีบกดไปติดแบตเลย เอาดิ perfect เอาเดี๋ยว ไอโอ้ไม่กดไม่ติดผมกดแล้วนะบัง เกมเอเล่นบนบูแตกยังบังโอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ เอาเล่นในแท็บเล็ตผมยังเก่งกว่านี้เอา อีเหี้ยกดปุ่มที่อะไรไม่ได้เลย ดูดิผมกดคีย์บอร์ดกดไม่ได้ต้องใช้เมาส์ เริ่มชินแล้ว เฮ้ย เอ้ยอย่าแลกดิ1 2 3 4 5เอ้ยชุบโอ้แม่งลืมไปเมื่อกี้ <laughs> ติดได้ไงวะ ผมเองก็ยังสงสัย โอ้โน้มจะห่างกันไปไหน เอ้ยอย่าตั้งใจกูต้องตั้งใจนะจะไปพูดสักพัก อี เฮ้ย คุณผู้ชมไหนที่แบบเก่งนะเก่งเกมแท็บเตอร์บนโทรศัพท์ลองมาเล่นบนคอมครับตั้งปุ่มแล้วนะ มันไม่ขึ้นให้อ่ะตั้งปุ่มแล้วนะ แล้วมันยังจะเป็นอย่างนี้ครับ <sighs> ใครที่เล่นเกมนี้นี่จะรู้สึกนะครับเมื่อกี้มันคงปัดหน้าจอแล้วนะ ใช้สกอร์มันไม่ค่อยดีอ่ะเผื่อมัน เป็นเพลงอะไรดีวะ หมดแล้ว เฮ้ยเพลงนี้มีอยู่อีกเหรอกำเนิดหนุมาน เล่นเพลงนี้เลย <sighs> จะทันไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวลืมปรับระดับความเร็วไว้เพลงนี้มันเพลงเร็วด้วยนานเล่น3เดี๋ยว ยังได้อยู่ double tap beatbox <laughs> โอ้แม่งใหญ่มาก <laughs> ครับ เอ้าเอ้ากดไม่ติด เฮ้ย มันติดได้ไงวะเอ้า มันติดได้ไงวะเมื่อกี้ โอเคเว้ย เดี๋ยวผมไปดู YouTube ครับไอสอนตั้งปุ่มบน BlueStacks แล้วกดเนี่ย เออแม่งติดได้ไงแต่ว่ามันพลาดตรงนี้เนี่ยตรงที่ว่าผมใกล้ๆแหละครับ ถ้าเล่นคุกกี้รันนี่ไหวไหมวะ อ้าว เออตรงนี้ไม่ผ่านแน่นอน ซัมมอ ซัมมอนซิกแพค ซัมมอนซอสของโวเจลเดมซีเดบูเกี่ยวอะไรกับเกมนี้วะ อ่ะพูดเกมเอา มิเตอร์วีเลส เฮ้ย เฮ้ยยายแล้วโอ้นี่ปรับช้าสุดยังเล่นไม่ได้เลยเนี่ย แคปเตอร์บนคอมเนี่ย แต่พวกเทพๆที่มันใช้สองมือในแท็บเล็ตเนี่ยมาเล่นเกมนี้ดูโอ้เอ้ยไม่ใช่เล่นบนคอมดูดิ ถ้าบ้านมึงมีคอมมึงเล่นดู โอ้ย โอ้ย เอา เอา finisher ไม่ติดแล้ว นี่แบบนี้เลย แม่งสุดท้ายก็ได้20,000 แรงบีแบทเลย <laughs> เกมพี่อะไรวะเนี่ยเอายังบั๊กกดปุ่มนั้นได้อยู่อีก แรงบี1,051 <laughs> ก็ยังดีกว่าเพลงสตูดิโอนั้นที่แคสไปแล้วเฟลเมื่อกี้เหรอวะ แม่งผิด113ครับ นี่เล่นเบสิกท็อป20ไอเพลงเล่นอกไอเพื่อนผมเว้ยผมไอนี่แกล้งมันให้มันเล่นเพลงนั้นมันได้ที่หนึ่งของทั่วโลกอ่ะไอสี่เส้นด้วยนะตอนนั้นรู้สึก <laughs> ความหื่นกามกับเพลง <laughs> แม่งเอ้ยยากสัสสัส เพลงสวัสดี ไม่มีแล้วเหรอ เพลงสวัสดีอยู่ไหนวะ เอ้ยมันน่าจะไม่เอาออกว่างเพลงสวัสดีอ่ะ นี่ไง <laughs> ตายเพลงนี้ปิดคลิปเพลงนี้ผมชอบเล่นมากเลยแท็บเล็ตเนี่ยไอ้สามเส้นยังแบบยังไม่ติดเอสเลยอ่ะแล้วสี่เส้นมันโคตรยาก เอ้ยไม่ได้ดูเมาส์เลย อ๋อรู้แล้วเกมนี้มองแค่เมาส์กับตรงนี้เหรอ กดไม่ทันวะ <laughs> โอ้โหแม่งกดติดได้ไงวะถ้าเล่นโหมดแท็บเตอร์ตายแน่นอนอ่ะ โอ้ยังติดอีก โอ้ โหเอาดิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวไม่ได้ละ ความเร็วหนึ่งในคอมมันยากขนาดนี้เหรอ มาเพลงช้างจบละค้างคาวกินกล้วย อ้ายแม่งเอ้ยเกือบได้ โอ้ โอ้ โอ้ย เอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ลูกหมด โอ้ <laughs> ตาย <laughs> โอ้ยเกม <laughs> กากก็เพลงอื่นเยอะเลย <laughs> ชิบหายแล้วก็ <laughs> ค่อยเจอใหม่ใน part หน้ากี่นาทีแล้ววะ สวัสดีครับ